แผนการของพระเจ้าที่จะนำนะครับ
ครับ พี่น้องยังหลับตาอยู่นะครับ วันนี้พระเยซูกำลังจะเข้าไป รักษา เยียวยาหัวใจของน้องๆขอเพียงแค่ เราเปิดใจ อยากจะให้น้องได้เปิดใจออก ใช่ บางที อาจจะไม่ใช่เราแต่มีบางคนในที่นี้ที่ สัมผัสได้ ถึงการปฏิเสธ ของพ่อแม่ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์อยู่ในท้องแม่ ก็สัมผัสได้ บางคน อาจจะถูก แม่ กินยาเพื่อจะขับออก บางคน อาจจะถูกพ่อแม่ที่ เลิกกัน หรือบางคนอาจจะเกิดในช่วงเวลาที่ พ่อแม่ยังไม่พร้อม ซึ่งในเวลานั้นเขาไม่ต้องการ ให้เราอยู่ หรือยังไม่ต้องการที่จะให้เราเกิดมา บางคนจะสัมผัสได้โดย
พระเจ้า
วิญญาณของเขาเอง
รักษาผม
ขณะที่เขา
ผมอยากจะหายเจ็บ
กำลัง
ผมขอเชิญพระวิญญาณ
เริ่มก่อร่าง เป็นชีวิตขึ้นมา
เข้ามาค้นน้องในคืนนี้
บางคนเกิดมาแล้ว พ่อแม่แยกทางกัน
อยู่กลางภาพนั้น
หรือ แม่
ที่พ่ออยากให้หนูมาคุย
ทิ้ง เราตั้งแต่เด็ก
ให้ต่อไป
ไว้กับ
ในภาพนั้น พูดครับ ขอยกเลิก
ยายหรือว่าญาติคนอื่น
พูดชื่อเลยครับ
ซึ่งเราอาจจะไม่ได้สัมผัสถึงความรัก
ขอพระเจ้าเข้ามารักษา ในนามพระเยซูที่ทำให้การรักษา
เวลานี้อยากจะให้น้องๆได้อธิษฐานตามนะครับ ที่จะเปิดใจ ขอพระเจ้าที่จะค้นดูว่าเราเป็นคนนั้นหรือเปล่าที่ เคยรู้สึกเคยได้รับรู้ การถูกปฏิเสธ ให้เราอธิษฐานตามนะครับ ข้าแต่พระเจ้า วันนี้ ลูกมาอยู่ ต่อหน้าพระองค์ ขอพระองค์ เปิดใจลูก และค้นดูว่า มีสิ่งใด ที่ ลูกสัมผัส หรือลูกรู้สึก หรือเคยเจอ เหตุการณ์ที่ถูกปฏิเสธ ไม่เป็นที่ต้องการ ถูกความลำเอียง ถูกดูถูก ถูกข่มเหง หรือถูกรังแก ขอพระองค์เข้ามา ในจิตใจ จิตวิญญาณของลูก วันนี้ ลูกขอยอมต่อพระองค์ ที่จะให้พระองค์ เข้ามาค้นดู และเปิดต่อพระองค์ ยอมให้พระองค์ รักษา บาดแผลของลูก ลูกไม่อยากจะเจ็บ ไม่อยากจะเก็บความขมขื่น ไม่อยากจะเอาบาดแผล ไม่จะเอาความเจ็บช้ำนี้ ไว้กับลูก
ข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าขอเจิมเขา ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระเจ้า ขอไฟของพระองค์ลงมาแตะต้องสัมผัสเขา เจิมด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์อย่างมากมาย ไหลลงมาพระเจ้าลงมาพระเจ้ามากขึ้นอีกพระเจ้า ปลดปล่อยเขาในนามพระเยซูฤทธิ์อำนาจของพระองค์ไหลลงมาพระเจ้า ไหลลงมาพระเจ้า เจิมเขาด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระเจ้า ฤทธิ์อำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างพระเจ้า มากขึ้นมากขึ้นรับเอารับเอาพระเจ้าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าปลดปล่อยปลดปล่อย ปลดปล่อยปลดปล่อย ปลดปล่อยในนามพระเยซูปลดปล่อย ปลดปล่อยปลดปล่อย ปลดปล่อยพระเจ้าปลดปล่อยเขา ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าปลดปล่อย